ถ้าคุณเป็นผู้ฟังแบบนี้นะ คุณจะมีเสน่ห์ไม่รู้ตัว แล้วแถมทำให้เขาอะจำคุณได้ไปอีกนานเลย มีเพื่อนๆกำลังไลฟ์สดอยู่ แล้วเขาก็แบบไลฟ์สดแบบตั้งใจเต็มที่เลยอะแล้วสมมติประมาณว่าจะมีคนอยู่ประมาณ 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 คือเข้าไปในห้องไลฟ์สดแล้วเนี่ยเฮ้ยเขาไม่พูดเสียงไม่ออกออกดีกว่า เราไม่ได้ยินเสียงเขาออกดีกว่า อยากจะทำอะไรก็ทำไป กลุ่มที่ 2 คือปล่อยพลังลบใส่ พูดอะไรก็ไม่พูดเสียงก็ไม่ได้ยิน ออกดีกว่าอะไรเงี้ยก็มีเหมือนแบบนี้เหมือนกันเนาะนะครับคือเหมือนประมาณว่าปล่อยคำพูดลบๆไปเนาะครับกลุ่มที่ 3 คือกล้าเตือนคนไลฟ์สดนะฮะกล้าเตือนผู้จัดแบบในวิธีที่เหมาะสม อาจจะเป็นเหมือนประมาณว่า ตอนนี้เสียงไม่ออกนะครับตอนนี้เสียงไม่ออกนะคะ ลองขยับไมค์ดูไหมหรือว่าลองชาร์จแบตไปด้วยในตัวดูไหมเพราะดูเหมือนว่าแบตจะหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยกล้าเตือนเขาในวิธีที่เหมาะสมนะครับมันทำให้คนที่เขาจัดไลฟ์เนี่ยหรือว่าคนที่เห็นอยู่เนี่ยเขาจะจำคุณได้เลยว่าเฮ้ยคุณเป็นอีกหนึ่งคนนะที่กล้าเตือนกล้าบอกกล่าว แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาที่ดีขึ้น หรือว่าในเรื่องวิธีที่เหมาะสมเนาะนะครับไม่ใช่แบบบูมบาบอกเฮ้ยไม่ได้ยินเลย อะไรวะพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมใช่ป่ะก็อยากจะบอกว่าวิธีนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังไลฟ์สดอยู่แล้ว เขามีปัญหาเรื่องนี้ก็อย่าลืมใช้วิธีนี้นะฮะทำให้คุณเองเนี่ยมีเสน่ห์แบบไม่รู้ตัวเลย และเขาจะจำคุณได้ ไม่เชื่อลองไปดูครับ ใครเคยเจอแบบนี้บ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อย ผมเน X กฤษฎีครับ